สวัสดีครับ วันนี้พามาดูความแปลกประหลาดของมะพร้าว ดูครับนี่ ปลูกไว้3 ปีแล้ว น้อยใจ ขุดทิ้งแม่งเลย แต่บังเอิญไปเห็นไอ้นี่เข้า มันเป็นมะพร้าวตัวผู้ <laughs> ดูดิ ไอ้จับให้หน่อยดูจับไปดูจับตรงเนี้ยมันบริเวณเนี้ย นี่ผมขุดมาแล้วก็เจอนี่ครับผมอันเนี้ย จับตรงนี้จับตรงเนี้ยให้ดูเนี่ยว่าเนี่ยดู มันคืออะไร มันจะแตกอะไรหรือว่ามันจะทำยังไงใครรู้มั้ง ดูดิ มันแทงขึ้นมาเอาแหวกมือแหวกแหวกให้ดูแหวก แหวกให้ดูแหวก แหวกให้เห็นให้ลึกๆแหวกให้หมดแหวกให้ ดู ดู เป็นคล้ายๆงวงช้างนะ
อืม
หรือเป็นคล้ายๆกระจูเด็ก โอเคดีกระจูแต่ว่าตอนแต่ผมเลยขุดทิ้งเลยสงสัยว่าตัวผู้แน่เลยมันไม่ออกลูก <laughs> แล้วผมก็เลยขุด
มันแทงหนอ
จะมีดมาฟันดูเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นยังไงมันคืออะไรออกมา เรามาชำแหละกันดูเลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ไปมีดมาแล้วขนาดต้นเป็นแบบนี้ผมว่า มันเบียด ผมก็เลยว่าจะขุดออกขุดออกก็มาเห็นในนี่ ผมเห็นในไร่มี2ต้นนั่นแหละ ต้นหนึ่งมันแตกยอดใหม่ ยอดเนี่ยมันจะไม่เดินแล้วมันแตกยอดผมว่าน่าจะเป็นการแตกยอดนะ แต่เราก็จะมาชำแหละให้ดูผมจะไปแกง ปลูกมา3 ปีแล้วต้นแค่นี้เอง ไม่ดี เนี่ยมันดูมันที่บ้านมีปลูกอะไรแล้วมันออกแปลกๆมันไม่เป็นไร นี่มันเหมือนเขี้ยวหรืองาช้างเลยนะหรือเขี้ยวหมูอะ เห็นปะ เหมือนเขี้ยวหมูออกมาเหมือนเขี้ยวหมูเลย หรือว่าจะโรยวะวันนี้ ดูมันแทงมาเนี่ย แทงให้น่าคิดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะชำแหละ ให้ดู แต่ว่าเคยเห็นอยู่บางทีมันเป็นยอดแตกขึ้นมานะยอดอันเนี้ย ยอดอันนี้มันไม่ไปเห็นปะ มันไม่ไปมันก็จะแตกยอดใหม่ อาจจะเป็นการสร้างยอดใหม่ ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นคล้ายๆกระจู หรือเขี้ยวหมูตันประมาณนี้หรืองาช้างหรืองวงช้างนะออกมาแบบนี้ ดูดิ แล้วออกมาอย่างนี้ใครก็งงไหมอ่ะดูดิ มันเป็นแบบนี้เนี่ย มันแปลกเลยดีผมไม่มาขอหวยนะขุดไปแล้ว หรือต้องเอาไปบูชาก่อน หรือต้องเอาไปบูชาก่อน เอามีดมันจะฟันเข้าเหรอ มีด มันก็แปลกนะแต่เราจะพาให้ดูว่ามันคืออะไรกันแน่ ยังไงก็ขุดมันออกแล้ว เราข้องใจเราก็จะทำการ ชำเลาะ ตรงนี้เอาตรงนี้ก็ดี
เนี่ย โอ้ยมันก็ต้องฟันจากตรงนี้ไปก่อนนี่แหละ มันจะฟันเข้าได้ไง
จะฟันอะไรจะเอายอดไปแกงด้วย หรือจะไปบูชาก่อนก็แล้วแต่
มันต้องจับอีกท่านึง
ชักไม่ได้เลย ดูแล้วมันแทงมาอย่างนี้จริงๆเห็นไหม โอ้โหแปลกเรา เจอนักวิชาการเข้าไป นี่ครับ ออกมาเป็นลักษณะนี้เห็นไหม เราเริ่มนี่ เดี๋ยวเราจะดู เราจะงงนี่ไหม เดี๋ยวเราจะตัดดูว่ามันเป็นยังไงสงสัยมันคือยอดอะไร หรือเป็นงาช้างหรือข้างในมีสมบัติ เราฟันไปแล้วนะ เราฟันไปแล้ว นี่มันยังอยู่เดี๋ยวเราจะ ชำแหละให้มันดู ผมรู้สาเหตุแล้วครับนี่ ยอดของมันนี่ มันเน่า นี่ยอดมันเน่า มันเลยแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับมันไม่ใช่เป็นสิ่งมหัศจรรย์อะไรหรอกคือว่ายอดเดิมมันเน่ามันก็เลยแตกยอดใหม่
อืม
เห็น นี่ เห็นยัง นี่คือว่ายอดเดิมมันน่าจะเน่า เดี๋ยวก่อน เห็นไหม เห็นไหม
อืม
ยอดเดิมมันเน่าโอเค นี่ครับรู้สาเหตุแล้วครับนี่ดู ยอดเดิม มันเน่าไป มันเลยแตกนี่คือยอดใหม่ของมันมันไม่ใช่งาช้างหรืองาหรือสิ่งมหัศจรรย์ งาช้างเขี้ยวหมู สิ่งประหลาดที่เรามาขอหวยครับมันเป็นเหตุปัจจัย ทางธรรมชาตินะครับ นี่ถ้าคนไม่รู้ก็ต้องไปขอหวยนะต้องผูกพวงมาลัยล้อมกระจูนี่นะกระจูเนี่ยได้เนี่ยคือยอดมะพร้าวที่จะแตกใหม่พอยอดเดิมมันเกิดการ เน่าไป มันเกิดการเน่าไปเห็นไหมเห็นป่ะมันก็เลยแตกยอดใหม่นี่ เดี๋ยวเราจะพาให้ดูพาให้เห็นเลย สุดท้ายก็คือยอดจริงๆเห็นไหมนี่ครับนี่คือยอด ที่ว่ายอดเดิมมันผมผ่าเลยนะ ออกไม่ได้ เลยสร้างยอดใหม่ขึ้นมาเป็นยอดนี้ ออกข้างต้นเลยถ้าเกิดเป็นนั่นมันก็จะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งถ้าเกิดตอนนี้เราแพรกันไป มันก็จะเป็นแพรเหมือนพญานาคคนก็จะกลับมาขอขวดกันอีก คือใบเนี่ยมันก็จะไม่แตกใช่ไหมเหมือนใบมะพร้าวนะเป็นแพรแพน ก็เกิดการขอหวย แต่ความจริงแล้วคือยอดเดิมมันเกิดการ เสียหายเลยดูนี่เห็นไหม โอเคก็มาฝากกันครับ ชำแหละดูพญานาคให้เห็นเลยว่าเป็นยังไง โอเค เขี้ยวหมูเขี้ยวตันเขี้ยวช้างกระจูเด็กโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รู้สาเหตุเรียบร้อย โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หายข้องใจครับผม